คือถ้าจะให้พูดถึงส้วมสาธารณะแล้วเนี่ย ไม่รู้ว่าใครเป็นเหมือนเราบ้างหรือเปล่า คือจะมีความกังวลทุกครั้งที่ต้องใช้ โดยเรื่องหลักๆที่กังวลมากเป็นพิเศษเนี่ย คือกลิ่นแล้วก็ความสะอาด แต่ถ้าเข้าไปแล้วเจอส้วมสภาพดีเนี่ย ก็มีความสุขไม่ต่างกับถูกหวยเลยทีเดียว เอาจริงๆส้วมสาธารณะที่เราใช้กันอยู่ยุคนี้เนี่ย ถือว่าได้รับการพัฒนามาไกลมากนะ หากเทียบกับเมื่อ 20 ปีก่อน หรือก่อนปี 2547 เพราะปี 2547 เนี่ย เป็นปีที่กรมอนามัยเริ่มศึกษาสถานการณ์ส้วมสาธารณะในประเทศไทย แล้วก็พบว่าส้วมสาธารณะเกือบทั้งหมดสกปรก แล้วก็เหม็นมาก รวมถึงถังเก็บกักสิ่งปฏิกูลชำรุด ทำให้ส้วมสาธารณะคือจุดรวมเชื้อโรคที่กระจายไปยังรอบข้าง และยังมองว่าเรื่องนี้เนี่ยจะกระทบไปถึงการท่องเที่ยวของประเทศได้ กรมอนามัยยังบอกอีกว่าจุดที่จะเสี่ยงเจอเชื้อโรคมากที่สุดในส้วมสาธารณะเนี่ยมากถึง 85.3% อยู่บริเวณที่จับสายฉีดชำระ รองลงมา 50% อยู่ที่พื้นห้องส้วม และ 31% อยู่ที่โถนั่งชักโครก ส่วนจุดอื่นๆก็อยู่บริเวณที่กดน้ำทำความสะอาด ก๊อกน้ำ และลูกบิด ซึ่งถ้าอากาศไม่ถ่ายเท เชื้อโรคเหล่านี้ก็จะยิ่งสะสมมากขึ้นไปอีก จริงๆ เรื่องส้วมสาธารณะเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่ระดับโลกอยู่นะ เพราะเกือบทุกประเทศต่างประสบปัญหานี้กันหมด บางประเทศยังมีประชากรจำนวนมากที่ยังเข้าไม่ถึงห้องน้ำสะอาด โดยข้อมูลล่าสุดจาก UN พบว่าคนที่เข้าถึงห้องน้ำถูกสุขลักษณะ น้อยกว่าจำนวนคนที่เข้าถึงอินเทอร์เน็ตซะอีก โดยมีองค์การน้ำแห่งสหประชาชาติ และประเทศสมาชิกทั่วโลกกว่า 193 ประเทศ ได้ร่วมกันให้คำมั่นว่าจะจัดให้มีห้องน้ำและแหล่งน้ำปลอดภัย ใช้กันทั่วโลก ภายในปีคริสตศักราช 2030 หรือปีพุทธศักราช 2573 ส่วนประเทศไทยเราหลังจากที่ได้ร่วมให้คำมั่นนี้ไปแล้ว ก็ได้มีการทำแผนแม่บทพัฒนาส้วมสาธารณะไทย และหลักเกณฑ์มาตรฐานส้วมสาธารณะ หรือ HAS พูดให้เข้าใจง่ายๆ หลักการของส้วมต้องมี 3 หลักคือ สะอาด เพียงพอ และปลอดภัย การทำตามเกณฑ์นี้จะมีเจ้าหน้าที่คอยสุ่มตรวจทุกปี ซึ่งปีแรกที่เริ่มตรวจส้วมสาธารณะในปี 2549 ตอนนั้นเนี่ยมีส้วมสาธารณะที่ผ่านเกณฑ์เพียง 9% เท่านั้น จนกระทั่ง 16 ปีถัดมา การสำรวจส้วมในปี 2565 พบว่าห้องน้ำที่ผ่านเกณฑ์มีถึง 67% และนี่ก็เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเราถึงบอกว่ามันพัฒนามาไกลมากเลยทีเดียว แต่หากพูดถึงกระบวนการกำจัดสิ่งปฏิกูล พบว่าทั่วประเทศยังดำเนินการไม่ถึง 40% ทำให้ขณะนี้จึงกำลังอยู่ในช่วงจัดทำแผนแม่บทจัดการส้วมและสิ่งปฏิกูล ที่จะเข้ามาช่วยเรื่องการจัดการอย่างเป็นระบบ ตั้งแต่ต้นน้ำ กลางน้ำ และปลายน้ำ ซึ่งคาดว่าเราน่าจะได้เห็นแม่บทฉบับนี้กันในปีหน้า เมื่อถึงตอนนั้น เราเชื่อว่าการจัดการกับส้วมและสิ่งปฏิกูลได้ครบวงจรแบบ 100% จะช่วยให้ส้วมสาธารณะที่เราใช้ร่วมกันเป็นมิตรกับทุกคนมากขึ้น แม้ว่าส้วมจะเป็นพื้นที่เล็กๆ ไม่กี่ตารางเมตร กลับเป็นพื้นที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งของมนุษย์ที่มีผลไปถึงสุขภาพ คุณภาพชีวิต และคนทั่วโลกต่างให้ความสำคัญ นั่นก็เพราะว่าถ้าเรามีห้องส้วมสาธารณะที่ดี คุณภาพชีวิตของเราก็จะดีขึ้นด้วยเช่นกัน